รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา C K News
เราไปงานบุญกฐินกันที่จังหวัดสกลนครนะครับ กอยนอกจากทำเป็นอาหารใช้รับประทานแทนข้าวแล้ว ยังใช้ทำบุญได้อีกด้วยนะครับ นายเอกพรรักความสุข สสสกลนครแบบบัญชีรายชื่อกล่าวว่า ในช่วงกฐินนี้ แต่ละหมู่บ้านจะร่วมลงมือกันช่วยกันให้งานกฐินของวัดต่างๆ มีคนมาร่วมทำบุญปีละครั้งถือว่าเป็นบุญใหญ่ ที่เราชาวพุทธทำมาเป็นประจำนานตั้งแต่บรรพกาลในระยะนี้เป็นฤดูกาลกฐิน ได้ไปร่วมทำบุญกฐินกับชาวบ้านหลายแห่ง มีตัวอย่างของชาวบ้านจากหมู่บ้านเชิงดอย ตำบลนาหม่อง อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร เป็นการทำบุญด้วยกอย โดยไปขุดกอยมาเตรียมเอาไว้แช่น้ำเกลือสามวันจากนั้นนำไปทำขนม ถวายวัดที่จัดงานกฐิน น่าดีใจที่เราทำบุญด้วยจิตใจถึงแม้ไม่มีเงินมาก เราก็ร่วมทำบุญกฐินได้เหมือนกัน ซึ่งกอยเป็นพืชหัวที่กินได้แต่ต้องกำจัดสารพิษ ไอออสคอริน ออกเสียก่อน โดยหั่นเป็นชิ้นบางๆ แล้วแช่น้ำเกลือสลับกับน้ำเปล่าหลายๆครั้ง หรือแช่ในน้ำไหลจนสารพิษออกหมด จึงจะนำไปปรุงอาหารได้ ส่วนประกอบส่วนใหญ่ของกอยคือคาร์โบไฮเดรตและไขมัน แต่ก็มีสารสำคัญคือไดออกจินิน ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่านำไปสังเคราะห์เป็นสารที่มีประโยชน์ใช้แทนข้าวได้ หรือการกินแทนข้าวได้ ประโยชน์และสรรพคุณทำอาหารนำมาทำขนมเช่นข้าวเหนียวมูนกอย คลุกน้ำตาลนึ่งกับหัวข้าวเหนียวมูน หรือทำเป็นกอยทอดนึ่งกับฟักทองกับมะพร้าวขูด ประโยชน์ทางยาใช้รักษาอาการเกี่ยวกับน้ำเหลืองเสียขับปัสสาวะ แก้ปวดข้อและฝีมะม่วง มีสารไดออสจินิน เป็นสารที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อกันว่าอาจนำไปสังเคราะห์เป็นสารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพได้ สรุปกอยเป็นพืชหัวที่สามารถนำมาทำเป็นอาหารได้ โดยสามารถทำได้ทั้งของคาวและของหวาน แต่มีพิษที่ต้องกำจัดออกให้หมดก่อนจึงจะปลอดภัยควรทำความสะอาดและกำจัดพิษออกอย่างถูกวิธี ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาของชาวบ้าน ที่ใช้กอย นอกจากทำกินแทนเป็นอาหารได้แล้วยังทำเป็นขนม ซึ่งสามารถนำมาทำบุญได้ในช่วงนี้ครับ นี่หน้าตาของข้าวเหนียวกอย ซึ่งทางชาวสกลนครก็จะทำมาทำบุญกันในช่วงบุญกฐินที่อยู่ในช่วงนี้นะครับ ซึ่งหลายวัดก็จัดกันขึ้น ซึ่งนี่ก็ถือว่าถึงแม้ว่าจะมีเงินน้อย แต่เมื่อไปขุดกอยออกมาและมาทำเป็นขนมมาทำบุญก็ถือว่าได้บุญเหมือนกันนะครับ